วันที่เกิดเหตุเนี่ยเรากำลังจะไปไหนครับ
ไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนค่ะ
คือขับรถมอเตอร์ไซค์ไป
ขับรถมอไซค์ไปค่ะ
แล้วเหตุการณ์เป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือตอนแรกหนูขี่รถไปเห็นหมามันหยอกเล่นกันหนูก็ไม่คิดว่า มันจะเข้ามาลูกกับล้อหนูอะค่ะ หนูก็เลยขับไปทีนี้มันก็เลยวิ่งชนลูกกับล้อแล้วก็เลยตกใจตกใจแล้วก็บิดรถแล้วก็แถลบไปเลยค่ะ
คือจังหวะที่วิ่งมาชนล้อเนี่ยเราก็ตกใจด้วย
ตกใจค่ะ
มันก็เลยถลำไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปหาหมอที่ไหนมา
โรงพยาบาลแม่สายค่ะ
หมอว่าเป็นอะไรบ้างฮะ
ก็เขาว่ากระดูกมันร้าวนิดนึงค่ะ
แล้วก็ตรงไหนอีก
แล้วก็ตรงสะโพกค่ะ
แผลมีตรงไหนบ้างฮะ
มีตรงหน้าแล้วก็ตรงช่วงหัวไหล่
แล้วน้องนี่ เจ็บตรงไหนบ้างฮะ
น้องก็มีตรงนี้เย็บ3 เข็มค่ะ
บริเวณปากใช่ไหม
แล้วก็เราแล้วก็หัวเข่า
จมูกค่ะ
บริเวณจมูกเนาะ
จมูก
ค่ะ
เย็บ3 เข็ม
ค่ะ
แล้วก็แผลมีตรงไหนบ้างครับของน้อง
มีหัวเข่าเนี่ยค่ะ
มีเข่า
แล้วก็ช่วงนี้
ตรงไหนบ้างไหนต้องมาหาดูกล้องลูก หัวก็เป็นแผลถลอกหมดเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็
ไม่แตก แตกเลยค่ะข้างหน้าข้างนี้ค่ะ
ตรงเข่าซ้าย
เข่าซ้ายค่ะ
มีรอยเหมือนโดนอะไรอะพองตรงน่องอะ หน้าแข้งโดนเลย
หน้าแข้งอันนี้ไม่เป็นแผลเก่าค่ะ
อ๋อไม่เก่านะ โอ้เป็นแผลเต็มเลย
หมาวิ่งออกมาซอยนี้ แล้วรถหยุดล้มอยู่ตรงนี้
โอ้ถลายยาวไปเลย อ๋อจะเป็นรอยเนี่ยนะ
ล้มอยู่ช่วงนี้ เนี่ยมาล้มอยู่ช่วงนี้ อยู่ช่วงนี้
ตอนที่ล้มนี่น้องแก้มอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อก็อยู่กับเราเลย
อยู่กับหนูเลยค่ะหนูอุ้มไว้ตลอดเลย
อ๋อเราอุ้มเด็กไว้
ใช่ค่ะ
ก็ล้มอยู่ริมถนนเลย
นี่ค่ะล้มอยู่ตรงนี้ค่ะมาพากันอยู่ตรงนี้พอดี
หมาแถวนี้นี่มีเยอะไหมครับ
มีเยอะแต่มีหลายตัวสีดำอ่ะแต่ไม่รู้หมาใครแต่หมาใครบ้างมันมาเล่นกันตรงเนี้ย
ที่คนเนี่ย อ๋อก็เล่นอยู่แถวนี้ตลอด
เนี่ย ใช่
อ๋อแล้วมีคนให้อาหารไหมครับ
มันก็มีก็กินรวมกันนั่นน่ะมันเทมันก็มีแย่งกันกินก็ช่วยกันกิน
อ๋อป้ามีเศษอาหารก็คือก็ให้หมากิน
ใช่ รู้หมาใครแต่หมาใครมันมีเยอะแยะ ตัวมันหนีไปแล้ว
มันน่าจะเจ็บว่าจะวิ่งหนีเนี่ยจ้ะตอนเกิดเหตุก็มาก็ไม่ได้เห็นเนี่ย
นี่ยังไม่เห็นในตัวนั้นที่มันมาจากที่อื่นมันมาเล่นกับหมาเดี๋ยวเนี้ย
อยู่ในเหตุการณ์เนาะ
วันนั้นอยู่ในเหตุการณ์ไหมครับ
อ๋อบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับ
อ๋อครับ
พอดีเขามาประสบ ดูต่อที่หลังจากเขาเกิดเหตุแล้วนะ
ครับ
ก็ได้ เรียก รถกู้ภัยเนาะ
อืมครับ
เบื้องต้นก็ให้รถกู้ภัยไปส่งคนเจ็บก่อนนะครับ
แล้วหมาเนี่ยที่วิ่งมาชนรถเนี่ย เป็นหมาของใครหรือว่าเป็นหมาจรจัดนะฮะทราบไหมครับ
เป็นหมาจรจัดไอ้นะเขาว่ามีเจ้าของไอ้นะอบตก็ว่าไอ้
อืม
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกนะ
อืม อืม
ที่จริงมันก็นอนอยู่ข้างทางนะปกตินะมันก็สะดุ้งรถ
อืม
ก็ขับมา ก็เลี้ยวพอสมควรอยู่ก้า
อืม
แล้วขับรถข้างเดียวแหม
อืม
คนอยู่ในเหตุการณ์บอกนะแต่ว่าผมก็ลงบันทึกประจำวันไว้
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็เบื้องต้นก็ได้คุยตกลงกันเนาะ
อืม
ว่าเขาก็ ดูแลในเรื่องของ เปิ้นฮ้องว่าคุณธรรมจริยธรรมเนาะผมก็ได้
ครับ
เอาสตางค์ทำขวัญให้น้องไป500ส่วนตัว
อืม อืม ครับ
<laughs> ได้รบกวนใคร ก็บอกว่าอันก็แนะนำให้ไปเรื่องของพรบของรถเครื่องเนาะ
อืม ครับ
ก็เป็นค่ายุคค่ายาไปก็ดำเนินการถึงไหนแล้วมั้ง
อืม
ก็อวยพรให้ว่าตั้งนี้ต่อไปบ่ต้องไป ประสบสิ่งที่บ่ดีให้สิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของหนูและครอบครัวแล้วเนาะ ที่โชคดีมีใจนะครับ
คืออบตเขาเข้ากล้องหน่อย